เด็กบางคนนะก็ มีของเก่าดีมา แล้วมีบุญ เกิดในครอบครัวสัมมาทิฏฐิอะไรเงี้ย บางคนเคยฝึกภาวนานะ ได้มีบุพกรรม เกิดในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ก็มี ลำบากนิดหนึ่ง บางคนไม่มี กรรมฐานเดิมไม่เคยฝึกอะไรเงี้ยนะ แต่เกิดในครอบครัวสัมมาทิฏฐินะก็ได้เรียนรู้ในชาตินี้ ค่อยพัฒนาขึ้นมา บางคนไม่มีของเดิม เกิดในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิยากที่สุดเลย เราบรรลุธรรมนะ มันอาศัยต้นทุนของเก่าส่วนหนึ่ง เป็นจุดตั้งต้น รวมเข้ากับความเพียรในปัจจุบันนี้อีกส่วนหนึ่ง เหมือนถ้าเราเคยฝึกกรรมฐานมาแล้วมันก็เหมือนเราเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยแล้ว เรามีทุนแล้ว สะสมมานาน ไปประกอบการอะไรเงี้ยไม่ลำบาก เท่าคนซึ่งไม่มีทุน การที่เราภาวนาเนี่ยนะถ้าเรา อินทรีย์เราแก่กล้าเราก็ได้มรรคผลในชีวิตเนี้ย ไม่ยากเกินไป ขอให้รู้หลักทำให้ถูก เมื่อรู้หลักแล้วทำถูกแล้วทำให้มาก พหุลีกตาทำเยอะๆทำบ่อยๆเราก็ออกดอกออกผล ได้มากได้ผลในชีวิตเนี้ย หรือถ้า มันยังไม่พอ มันก็สะสมไว้ ชาติต่อๆไปมันก็ง่าย ชาติต่อไปมันก็จะง่าย นี่บางคนเขาภาวนาง่ายๆเราลำบากอะไรเงี้ย คล้ายๆเราเกิดมาจนนะจะทำมาหากินก็ลำบากหน่อย แต่ถึงเกิดมาจนมันก็ไม่จนตลอดไป คนเกิดมารวยมันก็ไม่รวยตลอดไป เกิดมาจนอย่างเราไม่มีต้นทุนในการภาวนามาก่อนนะเราอดทนนะ เราขยันนะ แบบพวกเจ้าสัวทั้งหลายนะมาเมืองไทย เสื่อผืนหมอนใบอะไรนะตั้งตัวกันได้ ทุกคนที่มาเมืองไทย เสื่อผืนหมอนใบตั้งตัวได้ทุกคนไหมก็ไม่ได้ มันอยู่ที่ กรรมเก่าอันหนึ่ง กรรมใหม่อีกอันหนึ่ง กรรมเก่าที่สำคัญนะที่พวกเรา มีแล้วหลวงพ่อเห็นว่าดี พวกเรามีกรรมเก่าที่ดีอยู่อย่างหนึ่ง เรามีขันธ์ เรามีขันธ์ห้า ที่แข็งแรง ที่โอเค ไม่ได้บ้าใบ้บอลออกมาแต่กำเนิด ขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวกรรมเก่าของเรา กรรมในอดีตนะ ทำให้เราได้ขันธ์ห้าอย่างนี้ เป็นวิบาก จากอดีต นี่เรามีต้นทุนไม่น้อยนะที่เราได้ขันธ์ห้าของมนุษย์อย่างนี้ ขันธ์ห้าของเดรัจฉานเนี่ย ก็อาภัพ ภาวนาไม่ได้ เมื่อจิตเต็มไปด้วยโมหะ ของเราได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ถือว่าโอเคมีขันธ์ห้าที่ดี มีต้นทุนที่ดีแล้ว ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาขันธ์ของเรานะ ไปต่อยอด นะ ให้มันดีขึ้นไปได้มรรคได้ผล หรือจะเอาขันธ์ห้าไปทำชั่ว มีต้นทุนนะ มันก็เหมือนลูกเศรษฐี แทนที่จะขยันทำมาหากินนะเอาไปเล่นการพนันติดยาเสพติดนะคบคนชั่ว สมบัติที่มีก็หายนะ อย่างของเรานะเราเอาขันธ์ห้าของเราเอากายเอาใจของเราไปทำชั่วผิดศีลผิดธรรม เราก็หายนะทางธรรม แต่ถ้าเราอาศัยต้นทุนคือขันธ์ห้าของเราตรงนี้ สร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็จะดีขึ้นดีขึ้น ถ้ามันพอนะมันก็จะได้มรรคได้ผลในชีวิตนี้แหละ ยังไม่พอมันก็เป็นต้นทุน ชาติต่อไปก็ภาวนาง่าย ในพระไตรปิฎกก็มีนะหลายท่านเลย เกิดมาเนี่ยลำบากยากจนแสนสาหัสเลย ทุกข์ยากมากมาย ข้าวไม่เคยกินได้อิ่มสักมื้อหนึ่งเลยทั้งชีวิตอะไรเงี้ย ท่านก็เห็นทุกข์เห็นโทษของวัฏฏะท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ เนี่ยต้นทุนน้อยนะ แต่ว่าอดทนภาคเพียร พวกต้นทุนเยอะแล้วก็เหลวไหลทำความชั่วได้เยอะ อย่างคนรวยคนหล่อคนสวยอะไรเงี้ยนะ เอาไปทำชั่วก็ทำได้เยอะ นี่พอเรามีต้นทุนที่ดีเรามีขันธ์ห้า ที่ไม่พิกลพิการนะ เรามีอริยทรัพย์ดั้งเดิมเรามีศรัทธาที่จะศึกษาปฏิบัติธรรม ยิ่งถ้าเรามีศีลอะไรเงี้ยเรียกเรามีต้นทุนในทางนามธรรมที่ดีเลย ในทางรูปธรรมเรามีขันธ์ที่ดีแล้ว ต้นทุนทางนามธรรม ถ้ามีเยอะก็ขยันภาวนา มีน้อยก็อดทนภาวนา ถ้าต้นทุนเราเยอะเราไม่ต้องขยัน มันภาวนาอัตโนมัติ ไม่ได้เจตนาภาวนาภาวนาทั้งวันนะ ไม่มีต้นทุนก็ต้องบังคับมัน ถึงเวลาต้องภาวนา อยากทำผิดศีลบังคับมันไม่ทำ ไม่ต้องฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะ แล้วชีวิตเราถึงจะดีขึ้น